ท่านพี่เพคะ น้องฝันว่ามีชายดำรูปร่างใหญ่ เข้ามาตัดแขนของน้องคว้าลูกตาของน้องไป น้องจะขอมีอะไรเพคะท่านพี่ ท่านพี่ช่วยทำนายฝันให้น้องได้ไหมเพคะ
น้องไม่ต้องกังวล น้องคงจะระแวงไปเองเพราะในป่ามีสัตว์ร้ายมากมาย
หลังจากนั้นพระนางมัทรีก็ได้เก็บผลไม้ตามปกติ หลังจากนั้นพระอินทร์ก็ได้สั่งให้เทวดาสามตนแปลงกายไปขัดขวางพระนางมัทรีมิให้กลับกระท่อมโดยให้เทวดาแปลงกายเป็นเสือสิงโตและเสือดาว
ผู้เจ้าสามตนแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าขัดขวางเจ้านางมัทรี ไปซะ
ขณะที่พระนางมัทรีเดินทางกลับบ้านก็ได้พบสัตว์สามตัวดักทางอยู่ เหนียว
ทำไมท่านถึงขวางทางเราแบบนี้ล่ะ ได้โปรดหลีกทางให้เราเถอะ เรารีบกลับไปหาลูกทั้งสองเรา
อืมเอามายี่สิบ
ไม่มีสิบบาทก็พอ
ห้าบาทได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
งั้นรอให้เย็นก่อน
<laughs> ลูกจ๋า แม่กลับมาแล้ว ลูกอยู่ไหน ลูกหายไปไหนเนี่ย ลูก ลูกอยู่ไหน ลูกทั้งสองของแม่ ลูกหาย ท่านพี่
นางมัทรีที่กลับบ้านมาไม่เจอลูกๆทั้งสองคนจึงมาถามพระเวสสันดรว่าลูกๆทั้งสองคนหายไปไหน
ท่านพี่เพคะ น้องตามหาลูกไม่เจอเลยเพคะ ไม่รู้ว่าลูกทั้งสองของน้องหายไปไหนเพคะ
เมื่อเช้าน้ำเศร้า ว่า เมื่อเช้าน้ำเศร้าเออจากลูกไป แล้วเมื่อคืนก็กลับที่เราส่งสมือค่ำ แต่ไม่คิดที่จะไปหาผลไม้ดีมาเลยหรือจะไปแอบมีสามีอื่น
ท่านพี่คะเพคะ ที่น้องกลับมาช้า เพราะว่าอากาศมันแปรปรวนทั้งแปรปิด และยังมีเสืออีกสามตัว แล้วก็ราชสีห์อีกหนึ่งตัวมาขวางทางน้อง น้องเลยกลับมาอาสมช้าเพคะ ท่านพี่ น้องจะกล้านอกใจท่านพี่ได้อย่างไรเพคะ ตั้งแต่อยู่ในวังออกจากวังจนถึงตอนนี้ น้องก็ไม่เคยกล้านอกใจท่านพี่เลยนะเพคะ ท่านพี่ได้โปรดให้อภัยน้องเถอะเพคะเพราะว่าลูกทั้งสองของเราจะสิ้นใจเหมือนในความฝันของเมื่อคืน
เฮ้ย ไปไหน ไปไหน
พระเวสสันดรพบภรรยาที่นอนสลบอยู่จึงอุ้มมานอนที่อาสม เวสสันดรที่รู้สึกผิดนั้นได้บอกความจริงกับภรรยาไปว่าตนเองยกลูกให้กับชีเปลือยไปแล้ว
จริงๆแล้วข้าน่ะยกลูกให้ชีเปลือยไปแล้ว
ทำไมท่านพี่ถึงไม่บอกน้องให้เร็วกว่านี้เพคะ
ชีเปลือยที่อยากได้ลูกพระเวสสันดรจึงมาขอกับพระเวสสันดรโดยตรง
ข้าขอลูกเจ้าได้ไหม
ถ้าท่านอยากได้ข้าก็จะยกให้ไป
ข้าขออนุโมทนาบุญด้วยเถิด
ไปลูกไป
ไปเลยไปไปไป ไปเที่ยวกัน
จริงๆข้าน่ะเป็นห่วงเจ้าเพราะว่าเจ้ากลับดึกแล้วเจ้าต้องกลับมารู้ความจริงว่าข้ายกลูกให้ชีเปลือยไป
ในเมื่อน้องเลี้ยงลูกทั้งสองมา น้องก็ขออนุอนุโมทนาบุญด้วยเพคะ